วันที่ 4 พฤษภาคม 2517
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรม ทั้งหลาย การบรรยาย อธิบายคำธรรมะ ในลักษณะปทานุกรม ธรรมปฏิบัติ ได้ดำเนินมา ถึงครั้งนี้ มาถึงคำว่า กรรมโยนิ ที่มาของคำคำนี้ ก็คือใน บท ที่กล่าวถึง กรรม ในลักษณะศีลธรรม ทั่วๆไป มีมากแห่ง ในสุตตันตปิฎก คือมาเนื่องในคำว่ากัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เป็นต้น ตามตัวพยัญชนะ กรรมโยนิ ก็มอจุดใต้มอสระโอยอนอหนูสระอิอ่านว่ากัมมโยนิ ตามตัวพยัญชนะก็แปลว่ามีกรรมเป็นโยนิ โยนิคำนี้แปลว่าที่เกิดก็มีแปลว่าการเกิดชาติหนึ่งก็มี อย่างในพระบาลีที่ว่าโยนิจัสสะอารัฏฐาโหติ อาสวานังขยายะ ซึ่งแปลว่า โยนิ เป็นอันเขานั่นปรารภดีแล้วเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ สำหรับคำว่ากัมมโยนิที่มาในลักษณะ ของกรรม ก็คือการที่มี กรรมเป็นเครื่องแต่งให้เกิด หรือว่ามีการเกิดที่ต้องเป็นไปตามกรรม มีการเกิดแห่งขันธ์ทั้งหลายที่เป็นไปตามกรรม ที่แปลว่าเป็นเครื่องแต่งให้เกิด ก็หมายถึงอวัยวะเพศของมารดา ที่แปลว่าการเกิดที่ต้องเป็นไปตามกรรม คำว่าโยนินี่ก็แปลว่าการณะหรือเหตุ ที่แปลว่าการเกิดแห่งขันธ์ทั้งหลายที่เป็นไปตามกรรมนี่คำนี้โยนิคำนี้แปลว่า ส่วนแห่งขันธ์ทั้งหลาย คำนี้มีไว้สำหรับตักเตือนให้ ผู้ปฏิบัติ มีความสนใจในการปฏิบัติทางศีลธรรม แต่ถ้าจะใช้คำนี้ในลักษณะพิเศษก็ยังอธิบายได้ในแง่ของปรมัตถธรรม ในข้อที่ว่ากรรมนั้นเป็นเหตุแห่งการเกิด ผลของกรรม ผลของกรรมย่อมเกิดมาแต่กรรม